ตอนที่54ประกาศิตจอมมาร คนที่ขยับตัวก่อนก็คือเว่ยอู๋เชียนเขาเอามือยันสองขาและฝืนลุกขึ้นพูดเสียงแหบแห้งว่าไปกันเถอะเจียงเฉิงไม่ขยับเว่ยอู๋เชียนเอื้อมมือมาดึงเขาพร้อมขู่ซ้ำไปกันเถอะนะเจียงเฉิงถามว่าไปไหนล่ะ เว่ยเชียนตอบด้วยลำคอแห้งผากไปสกุลอีแห่งเหมยชานไปหาศิษย์พี่หญิงเจียงเฉิงปัดมือที่ยื่นมาหาสักพักจึงลุกขึ้นนั่งเองและค่อยๆหยัดกายยืนขึ้นทั้งสองเดินเท้ามุ่งหน้าสู่เหมยซานตลอดทางทั้งคู่พยายามฝืนรวบรวมกำลังย่างก้าวด้วยความหนักอึ้งราวกับแบกน้ำหนักเป็นพันชั่ง เจียงเฉิงเอาแต่ก้มหน้ากุมมือขวาไว้แนบอกวชิระม่วงบนนิ้วชี้ทาบลงตรงตำแหน่งหัวใจเขาลูบคลำของดูต่างหน้าที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งยังหันกลับไปมองป้อมบงกชซ้ำๆเพ่งมองสถานที่ซึ่งเคยเป็นบ้านของตัวเองบัดนี้กลายเป็นถ้ำมารไปเสียแล้วมองครั้งแล้วครั้งเล่าราวกับมองได้มิรู้เบื่อตลอดไปโอบกอดความหวังสุดท้ายอันแสนน้อยนิดนั้นไว้ตลอดกาลทว่าน้ำตากลับล้นทะลักไม่หยุดอย่างมิอาจหักห้าม พวกเขารีบร้อนหนีออกมาโดยไม่ได้พกเสบียงกลางติดตัวตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ใช้พละกำลังไปมหาศาลหลังจากเดินมาครึ่งค่อนวันจะเริ่มวิงเวียนตาลายนอกออกจากทุ่งร้างไร้ร่องรอยผู้คนและก็เข้าสู่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง เว่ยอู๋เชียนมองเจียงเฉิงเห็นอีกฝ่ายมีท่าทางเหนื่อยล้าถึงขีดสุดจนไม่อยากขยับเขยื้อน จึงเอ่ยขึ้นว่าเจ้านั่งก่อนนะข้าจะไปหาของกินมาให้เจียงเฉิงไม่ตอบรับและไม่พยักหน้าตลอดทางที่เดินมาเขาพูดกับเว่ยอู๋เชียนเพียงไม่กี่คำเว่ยอู๋เชียนกำชับเขาหลายรอบว่าให้นั่งนิ่งๆอย่าขยับและค่อยจากมาเว่ยอู๋เชียนมักซุกเงินตามซอกมุมต่างๆในตัวคราวนี้ถึงคราวได้ใช้ไม่ถึงขั้นอับอายเพราะเงินหมดก้นถุงเขาเดินจนทั่ว นอกจากซื้ออาหารกองโตแล้วยังซื้อเสบียงกลางไว้สำหรับเดินทางไกลด้วยเว่ยอู๋เชียนใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งก้านธูปก็รีบกลับมายังจุดที่พวกเขาแยกกันทว่าเจียงเฉิงไม่อยู่แล้ว เว่ยอู๋เชียนหอบกองหมันโถแป้งทอดและผลไม้จิตใจพลันร้อนรนเขาพยายามสงบสติและเที่ยวหาตามถนนในละแวกนั้นแต่ว่าก็ยังไม่พบเจียงเฉิงเวลานี้เขาร้อนรนกระวนกระวายไปหมดเมื่อคว้าตัวช่างซ่อมรองเท้าแถวนั้นก็ได้ถามว่า ท่านลุงไม่กลุ้มมีคุณชายน้อยอายุพอๆกับข้านั่งอยู่ตรงนี้ท่านเห็นหรือไม่ว่าเขาไปไหนแล้วช่างซ่อมรองเท้าใช้ปากเม้มปลายด้ายหยาบเส้นหนึ่งและเอ่ยขึ้นว่าคนที่อยู่กับเจ้าไม่ครู่นะเว่ยอู๋เชียนตอบว่าใช่แล้ว ช่างซ่อมรองเท้ากล่าวว่าข้าทำงานอยู่ไม่ทันได้มองเท่าไรเขาเอาแต่มองคนบนถนนอย่างเหม่อลอยหลังจากนั้นพอข้าเงยหน้ามองตรงนั้นอีกทีเขาก็ไม่อยู่แล้วคงไปแล้วกระมัง เว่ยอู๋เชียนบ่นพึมพำว่าไปแล้วไปแล้วเหรอเกรงว่าจะกลับไปขโมยศพที่ป้อมบงกชเสียแล้วเว่ยอู๋เชียนชักเท้าได้ก็ออกวิ่งย้อนกลับไปยัง ทิศที่มาจากราวที่จากมาราวกับคนเสียสติเขาหอบของกินที่เพิ่งซื้อมาเต็มอ้อมแขนน้ำหนักของพวกมันถ่วงรั้งเขาผ่านไปพักหนึ่งเขาจึงโยนทิ้งไว้ข้างหลังแต่หลังจากวิ่งไปได้สักระยะเขาก็เริ่มหน้ามืดตาลายแขนขาอ่อนกระรังเมื่อผนวกความร้อนรนในใจสองขาอ่อนยวบถลาล้มคว่ำลงกับพื้นการล้มคราวนี้ทำเอาใบหน้าเขาเต็มไปด้วยดินโคลนในปากรับรู้ได้ถึงรสขี้ดิน ความรู้สึกไร้กำลังและเครียดแค้นใจล้นทะลักในอกเว่ยอูเชียนเขากระแทกหมัดหนักๆต่อยพื้นพร้อมร้องตะโกนสุดเสียงจากนั้นจึงหยัดกายลุกขึ้นอีกครั้งเขาเก็บมันโถที่โยนลงพื้นก่อนหน้านี้ขึ้นมาเช็ดกับอกเสื้อกัดคำสองคำเคี้ยวกลืนหมดลูกและยัดตามอีกลูกเคี้ยวรุนแรงราวกับกำลังฉีกขย้ำเลือดเนื้อแล้วกลืนลงคอ จุกแน่นจนปวดร้าวไปที่อกเขาเก็บอีกสองสามลูกขึ้นมายัดไว้ในอกแล้วถือมันโถลูกหนึ่งกินไปวิ่งไป หวังว่าจะสามารถยับยั้งเจียงเฉิงไว้ได้ระหว่างทางทว่าจวบจนเขาวิ่งกลับมาถึงป้อมบงกชท้องฟ้ายามราตรีมีจันทร์กระจ่างกบแสงดาวเขาก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของเจียงเฉิงเลยตลอดทาง เว่ยอูเชียนเห็นแสงตะเกียงจากป้อมบงกชอยู่ลิบๆเขาใช้สองมือยันหัวเข่าพร้อมหอบแฮกๆสัมผัสถึงกลิ่นคาวเลือดจากวิ่งห่อเป็นเวลานานลุกลามขึ้นมาตามทรวงอกและลำคอกลิ่นสนิมคละคลุ้งไปทั่วโพรงปากสรรพสิ่งเบื้องหน้าพลันดำมืดเขาคิดในใจ ทำไมถึงตามเจียงเฉิงไม่ทันกันนะข้ากินอาหารเข้าไปแล้ววิ่งเร็วได้แค่นี้เองหรือเขาเหนื่อยกว่าข้าเจอเรื่องสะเทือนใจมาหนักกว่าข้าอย่าบอกนะว่ายังวิ่งได้เร็วกว่าข้าอีกเขากลับมาป้อมบงกชแล้วจริงหรือแต่ถ้าไม่ได้กลับมาที่นี่เขายังจะไปที่ไหนได้หรือว่าไปเหมยซานคนเดียวโดยไม่พาข้าไปด้วยงั้นหรือ หลังจากปรับลมหายใจสักพักเว่ยอูเชียนก็ตัดสินใจไปตรวจดูที่ป้อมบงกชให้แน่ใจเสียก่อนเขาเดินแนบตัวติดกำแพงมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจแทบจะเป็นคำอธิษฐานในความสิ้นหวังหนนี้ขออย่าให้มีคนคุยกันในสนามฝึก เรื่องศพเจียงเฉิงเลยไม่ฉะนั้นไม่ฉะนั้นข้าไม่ฉะนั้นหรือไม่ฉะนั้นเขาจะทำไมทำอะไรไม่ได้เลยเขาไร้ความสามารถจะทำสิ่งใดได้ป้อมบงกชถูกทำลายแล้วเจียงเฟิงเหมียนกับอี้หูหยินล้วนแต่จากไปแล้วเจียงเฉิงก็หาตัวไม่เจอเหลือเขาแค่คนเดียวโดดเดี่ยวเพียงลำพังกระทั่งกระบี่สักเล่มก็ยังไม่มีไม่รู้อะไรสักอย่างและทำอะไรไม่ได้เลยเป็นครั้งแรกที่เขาพบว่าพละกำลังของตัวเองช่างน้อยนิดเหลือเกินไม่อยู่ต่อหน้าสกุลเหวินแห่งฉีซานอันแสนยิ่งใหญ่ก็ไม่ต่างอะไรกับตั๊กแตนห้ามรถ เว่ยอูเชียนขอบตาร้อนผ่าราวกับน้ำตาพานจะไหลลงมาอีกเขาเลี้ยวตรงมุมกำแพงหนึ่งทันใดนั้นก็ประจันหน้าเข้ากับร่างสวมชุดลายตะวันโหมเพลิงร่างหนึ่งเพียงชั่วเสี้ยวอึดใจเว่ยเชียนก็จับตัวคนผู้นี้ไว้เขาใช้มือซ้ายกุมมือทั้งสองข้างของคนผู้นี้ไว้แน่นมือขวาบีบคออีกฝ่ายและกดเสียงต่ำพูดข่มขู่น้ำเสียงโสดชั่วที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าส่งเสียง ไม่ฉะนั้นข้าจะขอเจ้าเสีย คนผู้นี้ถูกเขาจับมาอย่างแน่นหนาจึงรีบพูด คุณชายเว่ยข้าเองขอรับ เสียงนี้เป็นเสียงเด็กหนุ่มพอเว่ยเชียนได้ยินปฏิกิริยาแรกก็คือหรือว่าเป็นคนที่ข้ารู้จักสวมเครื่องแบบสกุลเว่ยแฝงตัวเข้ามาข้างในแต่เสียงอีกฝ่ายกลับไม่คุ้นหูเอาเสียเลยเขาจึงปัดความคิดนี้ทิ้งแล้วเพิ่มน้ำหนักมืออย่าคิดตุกติกเด็กหนุ่มผู้นี้พูดอีกข้าไม่ตุกติกคุณชายเว่ยแต่ท่านดูหน้าข้าก็ได้เว่ยเชียนนึกในใจดูหน้าเขาหรือว่าอมอะไรไว้เตรียมพ่นใส่ข้าเว่ยเชียนบิดหน้าคนผู้นี้กลับมาด้วยใจระแวดระวังเห็นเพียงเด็กหนุ่มผู้นี้มีคิ้วตางดงาม ทั้งร่างแผงบรรยากาศแห่งความหล่อเหลาปลอดโปร่งแห่งวัยเยาว์เขาก็คือคุณชายน้อยสกุลเหวินแห่งฉีซานที่เขาเห็นตอนมาแอบดูเมื่อวานนั่นเองเว่ยเชียนรู้สึกเมินเฉยไม่เห็นจะรู้จักเขาจับเด็กหนุ่มคนนี้ให้หันหน้ากลับไปและบีบคออีกฝ่ายต่อพร้อมตวาดเสียงต่ำเจ้าเป็นใครดูเหมือนเด็กหนุ่มคนนี้จะผิดหวังเล็กน้อยเขากล่าวว่าข้าก็คือเว่นหนิง เว่ยเชียนขมวดคิ้วถามเว่นหนิงเว่นหนิงหรือเว่นหนิงเป็นใครแต่ในใจกลับคิดไม่ว่าเขาจะเป็นใครถึงอย่างไรก็เป็นคนมีศักดิ์สูงหากจับตัวไว้ไม่แน่ว่าอาจใช้แลกตัวได้ เว่นหนิงพูดตะกุกตะกักข้าไม่กี่ปีก่อนในงานชุมนุมร้อยตระกูลที่สีชานข้ายิงธนูฟังฝ่ายตรงข้ามกับอิดกระเอือนความกระวนกระวายพลันจู่โจมจิตใจเว่ยอู่เชี่ยนจนเขาตวาดอย่างเกรี้ยวกราดเจ้าอะไรเจ้าติดอ่างเหรอเว่นหนิงที่อยู่ในกำมือเว่ยเชี่ยนตกใจจนตัวเรียบรากับอยากจะลงไปนั่งคุกเข่ากุมศีรษะเขาเสียงบักใช่ขอรับเว่ยอูเชี่ยนงงครับครั้นเห็นอาการขลาดกลัวอย่างจนน่าสงสารพูดจาติดติดขัดขัดของเด็กหนุ่มจู่ๆเว่ยเชี่ยนคล้ายนึกบางสิ่งออกงานชุมนุมร้อยตระกูลที่ฉีซานเมื่อ2 ปีก่อนงานชุมนุมร้อยตระกูลครั้งใหญ่ยิงธนูเอ๊ะดูเหมือนจะมีคนแบบนี้อยู่จริงด้วยนะ เว่ยเช่นลองถามอย่างเชิงเจ้าก็คือเหวินเหวินอะไรนะที่ยิงธนูได้ไม่เลวคนนั้นใช่ไหมเว่ยปีหนิง เว่ยหนิงรีบผงกศีรษะพูดอย่างดีใจข้าเองเมื่อวานข้าเห็นคุณชายเว่ยคุณชายเจียงในใจคิดว่าท่านอาจจะกลับมาอีก เว่ยอูเชียนถามว่าเจ้าเมื่อวานเจ้าเห็นข้าหรือเว่ยหนิงตอบว่าเห็นขอรับเว่ยเชียนกล่าวเห็นข้าแต่กลับเอาไปบอกคนอื่นอย่างนั้นหรือเว่ยหนิงตอบไม่ขอรับข้าไม่บอกผู้อื่นหรอกประโยคนี้เขาตอบฉะฉานไม่ติดอ่างอย่างหาได้ยากอีกทั้งน้ำเสียงยังหนักแน่นดุจกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณขณะเว่ยเชียนก็รู้สึกประหลาดใจระคนเคลือบแคลงเว่ยหนิงก็พูดขึ้นอีกว่าคุณชายเว่ยท่านมาหาคุณชายเจียงใช่หรือไม่เว่ยเชียนถามว่าเจียงเฉิงอยู่ข้างในหรือเว่ยหนิงตอบซื่อว่าอยู่ขอรับเมื่อได้ยินเช่นนั้นเว่ยเชียนก็คิดทบทวนอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเจียงเฉิงอยู่ข้างในข้าคงต้องเข้าไปในป้อมมงกตเสียแล้ว จับเวินหนิงเป็นตัวประกันดีไหมนะ ไม่น่าได้ผล น่ากลัวว่าเวินเฉาจะไม่ชอบเวินหนิง จับเขาเป็นตัวประกันก็ไร้ประโยชน์ว่าแต่จริงๆ แล้วเวินหนิงโกหกหรือเปล่าเขาเป็นคนสกุลเหวินไม่ใช่หรือว่าเมื่อวานเขาเห็นพวกเราแท้ๆแต่กลับไม่นำความไปบอกผู้อื่นคืนข้าปล่อยไปเขาจะหักหลังข้าไหมในบรรดาสุนัขสกุลเหวินมีคนจิตใจดีแบบนี้ด้วยหรือถ้าจะเอาให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็ต้องจิตคิดสังหารแวบขึ้นในใจเว่ยอูเชียนเดิมทีเขาไม่ได้เป็นคนชอบเข่นฆ่าแต่บัดนี้ตระกูลประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในใจสุมแน่นด้วยเพลิงแค้นอีกทั้งสถานการณ์ยังเคร่งเครียดไม่อนุญาตให้เขาใจดีมีเมตตาอีกต่อไปเพราะเพียงเขาออกแรงที่มือขวาก็สามารถหักคอเวินหนิงได้ทันทีในขณะที่อารมณ์ความคิดกำลังสับสนปีรวนเวินหนิงก็พูดขึ้นว่าคุณชายเว่ยท่านกลับมาช่วยคุณชายเจียงใช่หรือไม่เว่ยเชียนงอนิ้วเล็กน้อยได้ตอบเสียงเย็นชาไม่ฉะนั้นข้าจะมาทำไม เวินหนิงยิ้มเจือนข้าว่าแล้วล่ะข้าช่วยพวกท่านพาเขาออกมาได้นะพริบตานั้นเว่ยเช่นสงสัยตัวเองคงฟังผิดไปเอ่ยอย่างงงงันเจ้าหรือเจ้าช่วยข้าเนี่ยนะเวินหนิงตอบก็คือตอนนี้ข้าสามารถพาเขาออกมาได้ทันทีพอดีพวกเหวินเฉาต่างก็ออกไปแล้วเว่ยเชี่ยมจับเขาไว้แน่นเจ้าทำได้จริงหรือเวินหนิงตอบว่าได้สิข้าก็นับเป็นลูกหลานสกุลเหวินมีศิษย์กลุ่มหนึ่งที่เชื่อฟังข้า เว่ยอูเชียนพูดเสียงดุดันเชื่อฟังหรือเชื่อฟังเจ้าและข้าคนใช่ไหมล่ะเวินหนิงรีบปฏิเสธไม่ใช่ศิษย์กลุ่มนี้ของข้าไม่เคยฆ่าคนทรงเดชสกุลเจียงข้าก็ไม่เคยสังหารสักคนข้าได้ยินข่าวว่าป้อมบงกฎเกิดเรื่องจึงเพิ่งตามมาทีหลังจริงๆนะเว่ยอูเชียนถึงตาจ้องเขาพร้อมคิดในใจเขามีแผนอะไรกันแน่โกหกหรือเสแสร้งทำดีอย่างนั้นหรือแต่คำโกหกนี้มันจะเลวไหลเกินไปหน่อยไหมคิดว่าข้าโง่หรือไงแต่ที่น่ากลัวก็คือลึกๆแล้วกลับรู้สึกดีใจจนแทบบ้าพบร่าทางสว่างในยามจนตรอก เขากลด่าตัวเองในใจอย่างแสบสันประโยคหนึ่งโดนเลือดสุนัขรดหัวว่าโง่เง่าไร้ประโยชน์เหลวไหลคิดอะไรแปลกๆทั้งอย่างเพ้อเจ้อแต่เขามีแค่ตัวคนเดียวไม่มีเครื่องรางของวิเศษหรือกระบี่เซียนว่าด้านในของกำแพงมีผู้บำเพ็ญเพียรสกุลเหวินรักษาการเป็นร้อยเป็นพันบางทีอาจมีเหวินจูหลิวอยู่ด้วย หมายเหตุสมัยก่อนเชื่อว่าหากรดเลือดสุนัขลงบนศีรษะจะสามารถลบล้างอาคมและความอัปมงคลได้ปัจจุบันใช้อุปมาว่าโดนด่าเสียเละ เขาไม่กลัวตายเขาก็แค่ตายแล้วยังช่วยเจียงเฉิงออกมาไม่ได้กลัวก็แค่แต่ตายแล้วยังช่วยเจียงเฉิงออกมาไม่ได้ทำผิดต่อคำฝากฝังครั้งสุดท้ายเจียงเฟิงเหมียนกับอีหูหยินมอบให้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้คนที่เขาฝากความหวังได้กลับมีเพียงคนสกุลเหวินที่เคยพบหน้ากันแค่3 ครั้งคนนี้คนเดียวจริงๆเว่ยเชียนเรียริมฝีปากแห้งผากเสียงแปลงปล่าว่าเช่นนั้นเจ้าช่วยข้า ช่วยข้านำศพประมุขสกุลประมุขเจียงกับเจียงฮูหยินเขาเองก็พูดติดอ่างขึ้นมาโดยไม่ทันรู้ตัวพูดได้ครึ่งเดียวก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังจับเวินหนิงด้วยท่าทีคุกคามจึงรีบปล่อยมือถึงกระนั้นก็มีแผนสำรองเตรียมไว้นั่นก็คือหากทันทีที่เขาปล่อยมือเวินหนิงเพ่นหนีหรือตะโกนเขาจะทุบหัวเวินหนิงให้เบะว่าเวินหนิงกลับเพียงหันมาพูดกับเขาด้วยเสียงจริงจังว่าข้าจะพยายามเต็มที่เว่ยเช่นเฝ้ารอด้วยสมองทึมทื่อเขาเดินวนอยู่กับที่พร้อมคิดในใจข้าเป็นอะไรไปข้าเสียสติไปแล้วเหรอเพราะอะไรเว่นหนิงถึงช่วยข้าเพราะอะไรข้าถึงเชื่อใจเขาถ้าเกิดเขาโกหกข้าถ้าเจียงเฉิงไม่อยู่ข้างในเล่าไม่สิเจียงเฉิงไม่ได้อยู่ในนั้นสิถึงจะดี ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งก้านธูปเว่นหนิงก็แบกร่างคนผู้หนึ่งเดินออกมาอย่างไร้ซุ้มเสียงคนผู้นั้นมีคราบเลือดเต็มตัวใบหน้าขาวซีดดวงตาทั้งสองข้างปิดสนิทฟุบอยู่บนหลังเว่นหนิงแน่นิ่งไม่ขยับซึ่งก็คือเจียงเฉิงเว่ยอูเชียนกระซิบเรียกว่าเจียงเฉิงเจียงเฉิงเขาลองยื่นมือออกไปแตะดูพบว่าอีกฝ่ายยังมีลมหายใจอยู่เว่นหนิงยื่นมือให้เว่ยอูเชียนวางของสิ่งหนึ่งไว้กลางฝ่ามือเขาและบอกว่าวชิระม่วงของคุณชายเจียงข้าเอามาด้วย เว่ยอูเชียนไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งใดได้อีกพอนึกถึงเรื่องที่เมื่อครู่ตนคิดจะสังหารเว่นหนิงจะกล่าวอ้อมแอ้งว่าขอบใจเว่นหนิงตอบว่าไม่ต้องเกรงใจเรื่องศพประมุขเจียงกับเจียงฮูหยินข้าสั่งคนย้ายออกไปแล้วเอาไว้ค่อยส่งมอบทีหลังที่นี้ไม่เหมาะจะอยู่นานท่านไปก่อนเถิด ไม่จำเป็นต้องให้เขาพูดอะไรมากเว่ยเช่นกรับเจียงเฉิงมาแบกขึ้นหลังตัวเองใครจะรู้ก็ปานเห็นรอยแส้เคี่ยนที่ยังมีเลือดซึมพาดขวางอยู่บนหน้าอกเจียงเฉิงตั้งแต่แวบแรก เว่ยอูเชียนถามว่าแส้ประกาศสิทธิ์หรือเว่นหนิงตอบว่าขอรับเว่นเฉาใช้แส้ประกาศสิทธิ์ของสกุลเจียงเคี่ยนบนตัวคุณชายเจียงอาจยังมีบาดแผลอื่นอีกเว่ยอูเชียนเพียงคลำดูสองทีเจียงเฉิงซี่โครงหักอย่างน้อย3ท่อนและยังไม่รู้ว่ามีบาดแผลอื่นที่มองไม่เห็นอีกเท่าไรเว่นหนิงพูดขึ้นอีกหลังจากเวินเช้ากลับมาและรู้เข้าข้าจะต้องออกตามล่าจับตัวเขาจะต้องออกตามล่าจับตัวพวกท่านทั่วอินเหมิงเป็นแน่คุณชายเว่ยหากท่านเชื่อใจข้า ข้าสามารถพาพวกท่านไปหลบอยู่ที่แห่งหนึ่งก่อนก็ได้เวลานี้เจียงเฉิงเจ็บหนักยังไปต้องรีบกินยาและพักฟื้นมิอาจระหกระเหินอดมื้อกินมื้ออย่างก่อนหน้านี้สถานการณ์ของพวกเขาในเวลานี้แค่ย่างก้าวก็เพียงชุ่นก็ยากลำบากสิ้นไร้ไม่ตอกนอกจากพึ่งพาเหวินหนิงแล้วอุเชียนยังคิดหาหนทางอื่นไม่ออก หากเป็นก่อนหน้านี้เขาไม่มีทางคาดคิดกับตัวเองว่าเองกับเจียงเฉิงต้องพึ่งพาความช่วยเหลือของลูกหลานสกุลเหวิงคนหนึ่งถึงเอาชีวิตรอดไปได้ถ้าเป็นตอนอื่นบางทีเขาอาจยอมตายแต่ว่าตอนนี้และเวลานี้เว่ยเชียนพูดได้เพียงว่าขอบใจมากเว่ยหนิงโบกไม้โบกมือไม่เป็นไรคุณชายเว่ยทางนี้ก็รับข้ามีเรือเว่ยเชียนแบกเจียงเฉิงหาเรือที่เว่ยหนิงซ่อนไว้เป็นอย่างดีจนเจอและวางร่างเจียงเฉิงไว้ในท้องห้องโดยสารเรือ เว่ยหนิง ช่วยทำแผลใส่ยาให้เจียงเฉิงพอเห็นทำท่าทางชำนิชำนาญของคนผู้นี้แล้วเว่ยเชียนก็อดไม่ได้ที่จะหวนนึกถึงท่าทางของอีกฝ่ายตอนเจอกันในงานชุมนุมร้อยตระกูลที่ชีชาน งานชุมนุมใหญ่ครานั้นเป็นปีที่เขาหลานวังจีหลานสีเฉินและจินจื้อเสียนยิงธนูได้เป็น สี่อันดับต้นวันนั้นก่อนการประลองธนูจะเริ่มขึ้นเขาเดินไปเตร่ๆคนเดียวในเมืองไร้ราตรีเดินไปเดินมาจนทะลุผ่านสวนดอกไม้เล็กๆแห่งหนึ่งทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงสายธนูสั่นดังมาจากเบื้องหน้าเว่ยเชียนแหวกผ่านแมกไม้เข้าไปเห็นเด็กหนุ่มสวมเสื้อตัวบางสีขาวยืนอยู่ตรงนั้น เขาน้าวสายธนูเล็งเข้าหาเป้าและปล่อยสายเด็กหนุ่มคนนี้ใบหน้าด้านข้างหล่อเหลาเอาการท่าน้าวธนูได้มาตรฐานงดงามบนแต้มสีแดงตรงกลางเป้าธนูมีลูกธนูปักแน่นขนาดลูกธนูดอกไม้ครู่ปักเข้าแต้มแดงเช่นกันไม่มีดอกใดเลยที่พลาดเป้าเว่ยเช่นเปล่งเสียงชื่นชมยิงได้เยี่ยมเด็กหนุ่มยิงธนูเข้าเป้าและหยิบลูกธนูดอกไม้จากกระบอกสะพายหลังและก้มหน้าเตรียมจะน้าวสายพันในเสียงคนแปลกหน้าจากด้านข้างยังตกใจจนมือไม้สั่นลูกธนูร่วงลงพื้นเว่ยเชียนเดินออกมาจากหลังสวนดอกไม้พร้อมพูดกลัวหัวเราะเจ้าคุณชายเหวินคนไหนกันยอดไปเลยยิงได้สวยวิเศษมากข้ายังไม่เคยเห็นคนตระกูลพวกเจ้ายิงธนูได้พูดยังไม่ทันจบเด็กหนุ่มคนนั้นก็ทิ้งคันธนูและวิ่งหายไปไม่เห็นแม้แต่เงา เว่ยเชียนพูดอะไรไม่ออกไปพักหนึ่งและลูบคางครุ่นคิดนี่ข้าหล่อขนาดนั้นเชียวหล่อจนคนตกใจเผ่นหนีเลยหรือ เขาไม่ได้เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจถือเสียว่าได้เห็นของแปลกจากนั้นก็กลับสนามแข่งการประลองจนจะเริ่มแล้วแต่พวกสกุลเหวินกลับส่งเสียงดังโหวกเหวกเว่ยเชียนจึงถามเจียงเฉิงว่าเหตุใดพวกตระกูลเขาถึงจัดงานชุมนุมได้วุ่นวายขนาดนี้มีเรื่องได้ทุกวันวันนี้เกิดอะไรขึ้นอีกนะเนี่ยเจียงเฉิงตอบว่ายังจะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะก็งานนี้จำกัดจำนวนผู้เข้าประลองกำลังถกเถียงกันว่าใครจะได้เข้าร่วมนะสิเขาเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพูดต่ออย่างดูแคลนสกุลเหวินฝูงนี้วิชาธนูห่วยแตกจะตายไม่ว่าเอาใครมาประลองสุดท้ายก็มีค่าเท่ากันเถียงไปเถียงมาแล้วมีอะไรแตกต่างกันเหวินเชาตะโกนอยู่ฟากนั้นมาอีกคนมาอีกคนยังขาดคนหนึ่งคนสุดท้าย ท่ามกลางฝูงชนข้างกายเหวินเชาเด็กหนุ่มชุดขาวไม่ครู่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยเขาหันซ้ายแลขวาเมื่อรวบรวมความกล้าได้มากพอจึงยกมือขึ้นแต่เขายกมือต่ำเกินไปแตกต่างกับคนอื่นที่ตะโกนแจ้งชื่อเสียงเรียงนามอย่างห้าวหาญและหลังจากถูกผลักถูกดันสักพักจึงมีคนข้างๆสังเกตเห็นเขาและเอ่ยด้วยความประหลาดใจชยงหลินเจ้าก็อยากร่วมประลองหรือเด็กหนุ่มที่ถูกเรียกว่าชยงหลินคนนั้นผงกศีรษะก็มีคนหัวเราะเสียงดังลั่นเลยกล่าวว่าไม่ยักเคยเห็นเจ้าถือคันธนูร่วมประลองอะไรกันอย่าลงให้เสียที่ เปล่าเลยนะดูเหมือนเหวินชยงหลินจะพยายามแก้ต่างให้ตัวเองแต่คนผู้นั้นพูดขึ้นอีกเอาละเอาละเจ้าก็อย่าไปอยากรู้อยากลองเลยนี่เจ้าก็อย่าไปอยากรู้อยากลองเลยนี่เขาจะแข่งเอาคะแนนกันหากเข้าร่วมและขายหน้าข้าคงดูแลไม่ไหวเว่ยอุเชียนคิดขายหน้าหรือถ้าจะมีใครสักคนช่วยคุณหน้าให้สกุลเหวินของผู้เจ้าได้ก็เป็นเขานี่แหละ น้ำเสียงดูแคลนของคนผู้นี้ฟังดูแน่นอกแน่ใจแน่อกแน่ใจเสียเหลือเกินเว่ยอูเชียนได้ยินแล้วรู้สึกไม่ชอบใจจะพูดเสียงใดใครว่าเขาไม่เคยถือคันธนูเขาเคยถือมินาซ้ำยิงได้แม่นมากด้วยทุกคนต่างมองคนพูดอย่างตกตะลึงเล็กน้อยและหันไปมองเด็กหนุ่มคนนั้นเดิมทีสีหน้าของเหวินชยงหลินออกจะขาวซีดอยู่บ้างแต่เนื่องจากสายตาของทุกคนเพ่งมองมาที่เขาอย่างกระทันหันเขาจึงหน้าแดงวาบทันตาในตาสีดำขลับจับจ้องเว่ยอูเชียนเว่ยอูเชียนจึงเดินเอามือไพล่หลังเข้าไป เมื่อครู่ตอนอยู่ในสวนเจ้ายังยิงได้ดีมากไม่ใช่หรือไงเมียเหวินเฉาหันมาถามด้วยความสงสัยยิงหรือเจ้ายิงธนูแม่นหรือจะไหนข้าถึงไม่เคยได้ยินมาก่อนเหวินชยงหลินพูดเสียงเบาข้าเพิ่งหัดยิงเมื่อไม่นานมานี้เขาพูดเสียงเบามากมิหนำซ้ำยังพูดกระท่อนกระแท่นราวกับจะถูกตัดบทได้ทุกเมื่อและต้องถูกคนตัดบทอยู่เป็นประจำแน่เหวินเฉาจะพูดขัดด้วยความรำคาญก็ได้ตรงนั้นมีเป้าธนูอยู่ถ้าเจ้ารีบยิงให้ข้าดูยิงดีก็เข้าร่วมยิงไม่ได้ก็เรื่องก็ถอยไปรอบกายเหวินชยงหลินเกิดที่ว่างภายในพริบตาเขากระชับคันธนูแน่นกระหันซ้ายแลขวาอย่างขอความช่วยเหลือเว่ยหูเชียนเห็นท่าไม่มั่นใจในตัวเองของอีกฝ่ายแล้วจะเดินเข้าไปตบบ่าผ่อนคลายหน่อยทำเหมือนที่ยิงก่อนหน้านี้ก็พอเหวินชยงหลินมองเขาด้วยสายตาซาบซึ้งใจแวบหนึ่งสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆแล้วหนาวสายหน้าเสียดายหนาวสายธนูคราวนี้เว่ยเชียนได้แต่ลอบสายหน้าพลางตัดคิดในใจท่าจะแย่เหวินชยงหลินผู้นี้ไม่น่าจะไม่เคยยิงธนูต่อหน้าผู้อื่นมาก่อนถึงได้สั่นพับๆตั้งแต่ปลายนิ้วไปถึงท่อนแขนลูกธนูพุ่งออกแต่ยิงไม่โดนเป้าโดยซ้ำคนสกุลเหวินที่มุงดูต่างหัวเราะเยาะเย้ยยิงแม่นที่ไหนกันข้าหลับตายิงยังยิงได้แม่นกว่าเขาอีกเลย เอาละเอาละอย่ามัวเสียเวลารีบเรียกใครสักคนเข้าร่วมประลองเร็วๆเข้าเถอะเหวินชยงหลินหน้าแดงจนลามไปถึงใบหูไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นไล่เขาก็โดนวิ่งเตลิดเวงเว่ยเช่นจึงตะหามตะเร่อย่าวิ่งพี่ชยงหลินใช่ไหมเจ้าจะวิ่งทำไม เมื่อยินเสียงเขาเรียกอยู่ข้างหลังเหวินชยงหลินก็หยุดวิ่งแล้วหันกลับมามองในสภาพคอตกท่าทางละอายใจตั้งแต่หัวจดเท้าข้าขออภัยเว่ยเช่นถามอย่างแปลกใจเจ้าขอโทษข้าทำไมเหวินชยงหลินพูดอย่างรู้สึกผิดท่านอุตส่าห์ช่วยแนะนำข้าแต่ข้ากลับทำให้ท่านเสียหน้าเว่ยอุเชียนกล่าวข้ามีอะไรต้องเสียหน้าได้หรือก่อนหน้านี้เจ้าไม่ค่อยยิงธนูต่อหน้าผู้อื่นและซึ่งไม่ครู่ถึงได้ตื่นเต้นเหวินชยงหลินพยักหน้าเอ่ยเว่ยเชียนจึงเอ่ยว่ามั่นใจหน่อยข้าบอกเจ้าตามตรงเจ้ายิงได้ดีกว่าทุกคนในตระกูลเจ้า ในบรรดาลูกหลานตระกูลเซียนใหญ่ทั้งหมดเท่าที่ข้าเคยเห็นมาคนที่มีวิชาธนูดีกว่าเจ้ามีไม่เกิน3 คนเจียงเฉิงเดินเข้ามาถามเจ้าทำอะไรอีก3 คนอะไรเว่ยอุเชียนชี้เจียงเฉิงได้กล่าวอย่างคนพวกนี้ไงเขายิงเก่งสู้เจ้าไม่ได้เลยเจียงเฉิงพูดอย่างขุ่นเคืองอยากตายเหรอเว่ยอุเชียนถูกเจียงเฉิงฟาดไปหนึ่งฝ่ามือแต่กลับยังพูดตอบแบบหน้าไม่เปลี่ยนสีจริงๆนะอันที่จริงไม่มีอะไรให้ต้องตื่นเต้นมันซ้อมยิงต่อหน้าผู้อื่นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินคราวหน้าต้องทำคนมองเจ้าใหม่แน่ๆเหวินชยงหลินผู้นี้คงเป็นลูกหลานสายห่างๆและของญาติห่างๆในสกุลเหวินมีศักดิ์ไม่สูงส่งหรือต่ำต้อยทว่ามีนิสัยขี้อายไม่มั่นใจในตัวเองมือหดเท้าหดครั้งยามพูดยังติดอ่างสู้สาฝึกปรือด้วยความยากลำบากรวบรวมความกล้าหวังจะเข้าร่วมการประลองแต่กลับพังไม่เป็นท่าเพราะความตื่นเต้นเกินไปถ้าไม่ได้รับการชี้นำที่ดีไม่แน่ว่านับจากนี้เด็กหนุ่มอาจจะยิ่งปิดกั้นตัวเองและไม่กล้าแสดงออกต่อหน้าผู้คนอีกเลยเว่ยอุเชียนให้กำลังใจเขาหลายประโยคและเตือนสติในประเด็นสำคัญด้วยคำพูดเรียบง่ายช่วยปรับแก้จุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆยามที่เขายิงธนูในสวนดอกไม้ขนาดเล็กเมื่อครู่เหวินชยงหลินตั้งใจฟังตาไม่กระพริบและผงกศีรษะไม่หยุด มือหดเท้าหด หมายถึงขี้กลัวจนไม่กล้าทำสิ่งใด เจียงเฉิงว่าเจ้าเอาเรื่องที่ไหนมากมายมาพร่ำการประลองจะเริ่มแล้วยังไม่รีบกลับเข้าสนามอีก เว่ยอุเชียนพูดกับเหวินชยงหลินด้วยท่าทางจริงใจตอนนี้ข้าต้องไปประลองแล้วเดี๋ยวประเดี๋ยวเจ้าดูให้ดีว่าตอนอยู่ในสนามข้ายิงอย่างไรเจียงเฉิงลากเขาออกมาด้วยความรำคาญพร้อมบ่นอย่างหงุดหงิดดูบ้าบออะไรเจ้าตัวเองเป็นต้นแบบที่ดีหรือเว่ยอุเชียนคิดคิดและย้อนถามอย่างฉงนก็ใช่นะสิข้าเป็นเช่นนั้นไม่ใช่หรือเว่ยอุเชียนข้าไม่เคยเจอใครหน้าด้านเยี่ยงเจ้าเลยเมื่อนึกถึงเวลาในตอนนั้นขึ้นมาได้สายตาเว่ยอุเชียนก็เคลื่อนจากร่างเหวินหนิงไปยังร่างเจียงเฉิงที่มีคราบเลือดเต็มตัวสองตาปิดสนิทและอดไม่ได้ที่จะกำนิ้วทั้งห้าแน่นเป็นกำปั้น จบตอนนะครับขอบคุณครับ